โอเคครับวันนี้ก็จะมา แจกเอ่อรหัส Roblox นะครับเวลหนึ่งพันแปดร้อยนะครับ ก็แจกจริงๆนะครับผมก็ขอขอบคุณคนดูทุกคนที่กดติดตามให้ยอดถึงห้าสิบ sub แล้วก็ขอขอบคุณเอ่อที่ ยอดทำยอดวิวให้ถึง สองพันหกร้อย ยอดวิวนะครับ ก็ขอขอบคุณคลิปนี้มากจริงๆนะครับ ก็ไม่มีคลิปไหนถึงพันเลยนะครับ ก็ ทุกคนก็ช่วยดันคลิปเหล่านี้ให้ขึ้นด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ผมก็จะมาแจกรหัสเวล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม ก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ ดันให้ยอด sub ถึง เอ่อ หนึ่งพัน แล้วก็ขอยอดไลค์ประมาณ ห้าสิบ ถึง เอ้ย ยี่สิบพอ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู เอ่อ อันนี้กันเลยนะครับ ไปดูรหัสผ่านกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครได้แล้วรายงานตัวด้วยนะ นี่ครับก็จะเป็นรหัสรองของผมนะครับ ก็รหัสที่ผมเล่นนะครับ พี วี แซด นั่นแหละครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู